ความยากจนคือความรู้สึกว่าจน ความร่ำรวยคือความรู้สึกว่ารวย ลองฟังดีๆ แล้วลองคิดพิจารณาประโยคนี้ให้ดีๆนะจ๊ะประโยคนี้มาจากคนระดับโลกแต่ปี้จำมาได้ว่าปี้อ่านมาจากหนังสือเล่มไหนเนาะมันเป็นหนังสือของคนระดับโลกเปิ้นอู้กันไว้ เปิ้นบอกว่าถ้าเราจะอยากจะร่ำรวยเนี่ยเราจะต้องสร้างความรู้สึกร่ำรวยว่าเราอะรวยแล้ว หรือความรู้สึกที่เปิ้นฮ้องว่าความมั่งคั่งเหลือเฟือให้เกิดขึ้นในหัวใจเฮาเหียก่อน เหมือนเฮามีเงินอยู่ในกระเป๋าเฮาหนึ่งหมื่นบาท สมมุตินะตอนนี้เรามีแค่หมื่นเดียวในแบงก์ก็บ่มีใน เอ ที เอ็ม อะไรอย่างก็บ่มีที่ไหนก็บ่มีละ แต่เราอยากจะสร้างความรู้สึกว่าเราร่ำรวยกับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเราจะสร้างมันได้อย่างไรเขาก็นึกว่าหูมีตั้งหมื่นหนึ่งแน่หมื่นหนึ่งเนี่ยซื้ออะไรอย่างได้ตั้งเยอะ กินข้าวได้เป็นเดือน ซื้อข้าวได้ตั้งหลายจานนี่อย่างเรารวยขนาดนี้อย่างเรารู้สึกแบบมั่งคั่งเหลือเฟือขนาดนี้เนี่ยมันนอกจากซื้อข้าวแล้วมันยังซื้ออะไรอย่างได้เยอะแยะมากมายหลายอย่างเลย สร้างความรู้สึกรวยกับเงิน หนึ่งหมื่น บาท สร้างความรู้สึกขอบคุณบอกรักกตัญญูรู้คุณกับเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่เรามีอยู่ในกระเป๋าเฮาอ่ะเพื่อได้เหียก่อน เมื่อใดที่เฮาขอบคุณกับสิ่งที่มีอยู่เฮาไม่ได้คาดหวังถึงสิ่งที่มันยังบ่มีนะ แต่จงขอบคุณซาบซึ้งใจกับสิ่งที่เรามีอยู่และรู้สึกถึงความมั่งคั่ง เหลือเฟือความรู้สึกโชคดีที่เรามีเขาอยู่หมู่เฮาฮู้ก่อนว่าความรู้สึกแบบนี้คือความรู้สึกร่ำรวย ความรู้สึกเหลือเฟือ เปิ้นเฮาส่งออกไปไหมเนาะเปิ้นจะส่ง law of vibration หรือคลื่นสั่นสะเทือนแบบนี้ออกไปดึงดูดความรู้สึกไม่ใช่ออกไปดึงดูดความรวยให้กลับมามาเป็นชีวิตเฮา อูแบบอีพอเข้าใจกับเจ้า ความรู้สึกรวย จะดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ความรู้สึกจนจะดึงดูดความยากจน เพราะฉะนั้นเราเป็นคนเลือกได้ว่า